เป็นไงคะกับการมาร่วมงานกับพี่ไนกี้
ไม่
กดดันไหมมีความเกรงๆไหมคะ
กดกดดันมันกดดันอยู่แล้วฮะกดดันมากๆครับ
มองกลางได้เลยค่ะ
กดและดัน
กดและดัน
กดดัน
เออ
เออตั้งแต่ตั้งแต่อ่านบทเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบ
เออ
จำแล้ว
มันแบบอืม
เนาะ
อธิบายเอื้อมให้พี่ฟัง
มันแบบ
มันขนลุกอ่ะ
หน่อย
เออมันขนลุกมากๆครับ
มันขนลุกใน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 หลาย ๆ ซีนนะครับที่แต่มันก็เป็น เออใช่เนาะมันคือชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนเนี่ยบางทีมันเป็นจุดเล็ก ๆ นะที่ใครมาทำอะไรให้เราแบบนิด ๆ หน่อย ๆ อย่างเงี้ยแต่เราก็เริ่มรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยครับเออมันมันในเรื่องเนี้ยมันจะมีอะไรแบบเนี้ยหลายชั้นมาก
อืม
แล้วก็นำพาให้คนค่อย ๆ คิดตามไปกับเนื้อเรื่องของพวกเราเนาะ
ครับจะเห็นการเติบโตของแบบความสัมพันธ์ของแบบทั้งแม่ลูกแล้วก็ของเออเราเองด้วย
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างคะอย่างมองตากันมองอะไรกันเนี่ยมันรู้สึกเขินๆไหม
เออ
ตอนแรกก็เฉยๆนะแต่พอพี่ปูพี่ปูเข้ามา
<laughs> ไม่น่าทักเลยอ่ะ
ผมเริ่มที่จะแบบเขินแล้ว
ไม่ก็เมื่อกี้เห็นสบตาก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเขินไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ไนกี้เขินไหมคะเอาพี่ไนกี้ก่อน
ไม่ ไม่
พี่ไนกี้
ไม่
เขิน
หน้าแดงแล้วนะ
เคย
ไม่เขิน
เขินไหม
ไม่เคย
ปอนดูปอนปอนดูเก่งๆนะ
เอาละ
เออ
ปอนดูเก่งๆจริงๆมันต้องละลายพฤติกรรมกันก่อนนะหรือว่ายังไงหรือต้องคุยกันยังไง
เออ
ก็เดี๋ยวจริงๆก็เดี๋ยวเราก็จะมีเวิร์กช็อปเนาะเวิร์กช็อปที่ที่จะค่อนข้างเคี่ยวแล้วก็เข้มข้น
จะมีเวิร์กช็อป ใช่ครับ น่าจะเข้มข้นมากๆครับยังไม่แน่ใจว่าเวิร์กช็อปจะออกมาในทิศทางทิศทางไหนด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าคือคือมันจะมีที่เราไปถ่ายต่างจังหวัดกันอ่ะจะไปอยู่ด้วยกันแบบยาวเลยครับเพราะว่าเพราะว่าเจ็ดแปดวันนะเนาะที่ไปถ่ายเขา
ครับ
set set ฉากเพื่อที่จะให้เราไปไปถ่ายตรงนั้นนะครับ
อืมจริงๆมันมีความกังวลใจอะไรมั้ย
มีมีสำหรับตัวผมนะไม่รู้ว่าน้องมีป่ะนะแต่พี่มีเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันยากอ่ะไม่เคยถ่ายแบบ long take แล้วแบบบทยาวมากแล้วแล้วผมก็อ่านไปอ่านไปเฮ้ยมันเล่นกันอยู่สามคนน่ะสามคนแล้วเอ้าไม่เหมือนละครทั่วไปไงพี่ที่แบบว่าใช่ไหมเราจะมีซีนนั่งพักบ้างเออเอออะไรอย่างงี้บ้างอูได้บ้างนี่ไม่มีหันไปเอ้าน้องปอนพี่แหม่มพี่แหม่มน้องปอนฮะอยู่กันแค่นี้จริงเหรอแล้วมันแบบเป็นบรรยากาศที่แบบเหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะ
เออ เออเออ
สามคนน่ะพี่
เออ
ก็คิดดูแล้วกันอยู่ในแล้วอยู่ในป่าเขา
อืมทำไม
<laughs> ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เออแต่ว่านี้ไนกี้กังวลเรื่องบทที่ค่อนข้างยาว
ครับกังวลเรื่องบทแล้วก็เป็นการถ่ายแบบใหม่แบบ long take แล้วก็มันมันก็แล้วค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไรเราไม่สำหรับผมผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ไม่ถนัดทางทางซีรีส์วายอะไรเงี้ยรู้สึกก็เลยรู้สึกประหม่ากังวลเหมือนกันแต่น้องปอนอาจจะเป็นไง
เออผมละ
ตอนมาจากซีรีส์อะ
<laughs> ถนัด <laughs> เป็นไง
ไม่ไม่ไม่เรียกว่าถนัดดีกว่าเพราะผมสุดท้ายแล้วก็มองว่ามันก็เป็นความรักความรักหนึ่งอะเนาะ
อืม
สุดท้ายแล้วก็เลยรู้สึกว่า เป็นการค้นหาตัวตนใหม่ ตัวตนใหม่ในตัวเราซะมากกว่าครับที่แบบเราจะสามารถเอ่อเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในณจุดนั้นในณสถานการณ์นั้น
อืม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 
หรือว่าในเป็นตัวละครนั้นขึ้นมาให้ได้ กังวลไหมก็กังวลนะ <laughs> กังวลว่าอ่าความเข้าใจอ่าบทบทหนึ่งคำพูดคำหนึ่งที่ผู้กำกับเขียนมาเนี่ย บางทีผมอาจจะรู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นแต่ยังหาไม่เจอครับ
อืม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 
ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าในเวิร์กช็อป
อืม
ก็
อ่า
หวังว่าจะหาเจอ
อืม
จะได้จะได้จะได้มันจะได้เคลียร์
ใช่ เพราะมัน real ค่อนข้าง real เนาะ
อืมมัน real มากๆครับ
มัน real มาก
อันนี้มันนิยามคือรักข้างบ้านเปล่ารักนอกจากรักต่างวัยแล้วเป็นรักข้างบ้าน
เออ
ฟังไว้
<laughs> เป็นรักที่ซับซ้อนมากๆครับอันนี้เราพูดถึงเรื่องได้เลยไหมอะ
ซับซ้อน
ใช่พูดเลยเพราะพี่อ่านเรื่องย่อมาแล้ว
อ่า
เราไปร่วมที่หนัง
จริงเหรออ่านมาแล้วเหรอโอ้โห
ไม่ใช่ในนี้
เป็นความรักที่อยากจะเหมือนพ่อ อยากจะเข้าใกล้ถึงพ่อ แต่สุดท้ายแล้ว เราเห็นตัวเองเป็นพ่อ
อ๋อคืออะไรนะอธิบายใหม่พี่ขอกราฟหน่อยลูก
เอาใหม่อันเริ่ม
ความรักที่พ่อที่เราเนี่ยอยากจะเข้าถึงพ่อให้มากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
เพราะ
เราเห็นตัวเองในพ่อเราซะมากกว่า
อืม เขามองพ่อเป็นไอดอลถูกไหม
เพราะมองพ่อเป็นไอดอล
ประมาณแบบมองพ่อเป็นไอดอลของเราในชีวิตในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย
ใช่ มันจะมีความซับซ้อนของเอ่อความสัมพันธ์ที่จากการที่แค่อยากจะเข้าใกล้ แค่อยากจะรู้จัก แค่อยากจะแบบอยู่ด้วยแบบรู้สึกถึงความอบอุ่นกลายเป็นความรักครับ
อืมไอซีรีส์วายเรื่องอื่นเขาจะกุ๊กกิ๊กกันอันนี้คือจะเน้นดราม่าครอบครัวเลย
มีเป็นเรื่องของครอบครัวด้วยครับแล้วก็มันก็มีซีนอย่างที่ที่บอกมันก็กลมๆนะครับมันก็มีหลายๆซีนที่ที่รวมๆอยู่ในความอ่าในเรื่องครับมันก็อ่าไม่รู้สิ
อืม
ไนกี้ดูมีความกังวลอ่ะ
กุ๊กกิ๊กไหมอะครับกุ๊กกิ๊กไหมผมว่ามันอาจจะไม่ได้
<laughs> มันแบบว่า
มีเอ็นซีไหมเอ็น
กุ๊กกิ๊กขนาด
เออ
ซีไหม
นั้น
เอ็น ซี love scene มีไหมที่อ่านเท่าที่อ่านบทอ่ะ
นี้ ตอนนี้อ่านได้สองตอนนะพี่แต่ไม่รู้ว่าอีกอีกสามตอนที่เหลือเนี่ยเป็นยังไง
อันแต่แต่
ผมก็แบบเอ๊ะ
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
เป็นยังไงเออเป็นยังไงเขาก็ยังไม่ได้บอกเราให้รู้รู้อะครับเราก็เลยแบบว่าเออ
เรายังไม่รู้ฮะ ใช่ครับ
แต่ถ้ามีก็ก็ไม่ติดใช่ไหมคะหมายถึงว่าก็ก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ตรงนั้นบทตรงนั้น
เออก็ก็ต้องพร้อมแหละฮะครับรับรับมาแล้วฮะรับมาแล้ว
ไนกี้พร้อมไหมดูไนกี้ดู
ไม่ถ้า
มันร้อนหรือว่าแดดแรง
ถ้าตอบตอนไม่พร้อมตอนนี้ได้ไหมอะเขาเซ็นไปแล้วด้วย
เขาโอนมาครึ่งหนึ่งแล้วต้องพร้อมแล้ว
<laughs> ต้องพร้อมครับต้องพร้อมแล้วล่ะ
เออ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากครับที่ที่ที่ไม่รู้สิได้ทำอะไรแบบใหม่ๆเงี้ยผมตื่นเต้นนะก็นอนไม่ค่อยหลับหรอกรู้สึก <laughs> ตั้งแต่อ่านบทแล้วแบบเฮ้ยเออแต่ว่ามีความท้าทายอยู่ในอยู่ในนั้นตลอดเวลาเงี้ยครับแล้วรู้สึกว่าเออเนาะก็เราก็ไม่รู้ว่าเราก็จะทำในในจุดของพวกเราให้ดีที่สุดแหละ
ใช่ครับ
แต่ว่าที่เหลือก็เป็นให้คนดูตัดสินแล้วกันว่าว่าว่าจะเป็นยังไง
อืม
สำ
ชอบไหมอะไรเงี้ย
สำหรับไนกี้ไนกี้คิดว่ามันท้าทายตรงไหนนอกจากบทมันยาวแล้ว
นอกจากบทบรรยายแล้วผมว่าตัวด้วยบทบาทมากกว่าครับเพราะว่าอย่างเราอะเราจะเล่นแบบบู๊เราก็เราก็ได้ ครับพีเรียดเราก็ถนัดอยู่แล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอพอพูดถึงซีรีส์วายเงี้ย ผมไปไม่เป็นไงผมแบบสะดุดอย่างนี้เลยแบบเฮ้ยเราจะเดินยังไงเราจะไปยังไงแล้วตัวละคร ตัวละครเขาคิดยังไงเขาเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเออดีเหมือนกันนะครับที่ผู้กำกับแล้วก็คุณครูอ่ะให้ให้เราไปเรียนเวิร์กช็อปเพิ่มเติมเพราะว่ามันเป็นการที่ที่เราก็ต้องเข้าใจตัวละครเนาะว่าว่าทำไมเขาถึงเขาถึงเลือกทำแบบนี้เขามีอะไรอยู่ทำไม
ใช่ครับ
moment นี้เขาถึงเข้ามาอย่างนี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเพราะเราไม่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 ชินเงี้ยเพราะถ้าเป็นกับผู้หญิงเงี้ยเราจะเข้าใจว่าอ๋อผู้ชายเข้าหาผู้หญิงมันจะประมาณนี้แต่พอเป็นซีรีส์วายเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
มุมไหนที่เราจะต้องแบบ หันสบตากันเราจะรู้สึกกันยังไง เราจะจับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไปไม่เป็นนะพี่
เอาจริงคือเขินใช่ไหม
สำหรับผมก็มันก็ตื่นเต้นแล้วก็คงเขินด้วยนะครับก็อาจจะต้องยอมรับว่าคงเขินแหละเพราะยิ่งมายืนใกล้กันขนาดนี้ <laughs> ไม่คิดเหมือนกัน
ในฉากมันต้องใกล้กันกว่านี้
ไม่คิดไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาสัมภาษณ์คู่กันไงตอนแรกก็จะออกให้แล้วแล้วเอ้าสัมภาษณ์คู่กันเอา
ก็เราเป็นพาร์ทเนอร์ก็ต้องคู่กันไง
ขนลุกเลยเนี่ย
เอออย่างปอนอ่ะเราเขินไหมหรือว่าเรายังไงบ้าง
เอ่อผมว่าแรกๆก็อาจจะมีนิดนึงครับมีนิดนึงนะแต่ว่าที่รู้สึกว่าน่าจะยากเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของเอ่อคำพูดบทของเราเนาะ
อืม
ที่มันมีความความ art ในระดับหนึ่งอะความละครเวทีที่
อืม ครับ
ต้องเข้าใจบทมากๆเพราะมันไม่ใช่บทที่คำพูดที่เราจะสามารถพูดออกมาใน
ชีวิตประจำวัน
เจอเพื่อนแล้วพูดออกมาได้แบบในชีวิตประจำวันอย่างณตอนนี้อะครับแต่เป็นบทเอ่อเป็นบทที่เราจำเป็นต้องทำการบ้านกับมันเยอะพอสมควรที่จะถึงจะแบบสามารถพูดออกมาแล้วเข้าใจมันได้เต็มๆ
ถูก ใช่พูดแล้วเราไม่เขินอ่ะ
อืม
ครับ
อืมกดดันมาได้กับพี่แหม่ม
กดกดดันอยู่แล้ว
เอาไม่ได้ลูกด้วยนะ
<laughs> กดดันมากๆอะ อะไรนะครับ
เล่นเป็นลูกด้วย
เล่นเป็นลูกด้วยกดดันครับ เอ่อ เหมือนมันจะมีความใกล้ตัวเนาะแต่มันก็ไกลตัวมากๆครับ
ใกล้ตัวแต่ไกลตัวมากๆเอาด้วยความที่เขาเป็นแม่
ใช่ครับ ใช่เหมือนแบบเราก็เราก็เป็นลูกอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วฮะส่วนหนึ่งใช่ครับเรื่องความรักอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยแต่แบบ
อันนั้นคือใกล้ตัว
มันต่างออกไปมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวตนหรือว่าเอ่อ ชีวิต background ของตัวละครนี้ที่ ไม่เหมือนเราเลยอย่างสิ้นเชิงครับ
พี่แหม่มให้ความสบายใจตรงนี้ยังไงบ้างเพราะว่าเขาก็พูดทีเดียวผ่านทรงพลังมากบทยาวก็จบ
อืมโอ้ยแต่พี่แหม่ม friendly ตั้งแต่ตั้งแต่เจอกันตั้งแต่ครั้งแรกแล้วครับก็รู้สึกรู้สึกอ่า รู้สึกมีความสบายตัวในการคุยกับพี่แหม่มมากๆครับ
ใช่ ใช่สำหรับตัวผมก็ก็ก็โอเคครับเพราะว่าเคยร่วมงานกับพี่แหม่มมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเคยเคยเล่นซิทคอมด้วยกันก็ก็เลยมีความนี่นิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มาแบบว่าเจอกับน้องปอนอีกก็ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออ นั่นแหละเราจะช่วยกันกันพาให้เรื่องนี้สมบูรณ์แบบ
อืม
ยังไม่ได้เริ่มก็เดินแล้ว
<laughs> ให้มันสมบูรณ์แบบครับผมเพราะว่าน้องก็น่ารักครับน้องน่ารัก
อื ฝาก มีทั้งหมดกี่ อี พี อ่ะ
เอ่อก็ห้าห้าห้าตอนใช่ปะ
ตอนนี้เขียนแค่ห้าแต่มีหก
อ๋อมีหกเหรอฮะอ๋ออันนี้เซอร์ไพรส์ผมอีกแล้ว
<laughs>
ประมาณน่าจะห้าหกห้าหกตอนนะครับพี่
ครับ
ครับเอาไหมน้องฝากไหม
ให้พี่ก็ได้ครับ
พี่เหรอโอเคครับก็ ฝากเอ่อฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งเนาะเป็นเป็นเป็นทางเลือกให้ทุกคนได้ได้ดูนะครับก็อยากให้ ติดตามพวกเราเยอะๆเนาะเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจแหละ ครับผมอ่ะน้องปอนฝากมั่งนิดนึง
ก็เส้นลองจิจูดที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาลากผ่านเรายาวนิดนึงฮะแต่ว่าก็ฝากเรื่องนี้นะครับทุกๆคนใน
ครับ
ทีมงานทุกคนมีแรงบันดาลใจมี energy ที่ เยอะมากๆครับในเรื่องนี้ก็คิดว่าผลงานที่ออกมาน่าจะน่าดึงดูดน่าตื่นเต้นแน่นอนครับ
ครับแค่พวกเราก็น่าดึงดูดแล้วล่ะ <laughs>
อืม